เราไปดูร้านขนมปังสาขยาที่ขายตอนกลางคืนกันบ้างนะครับร้านนี้ชื่อว่าร้าน SJ นมสดวิทยานดาวคนองน,นั่นเองครับร้านนี้เปิดมากว่า30ปีแล้วนะครับตั้งอยู่บริเวณใต้รถเมล์ของศูงนย์การค้าดาวคนองครับซึ่งจะมีผู้คนจอแจกทุกภาค่ตลอดทั้งวันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนกลางคืนผู้คนจะมาซื้อกันเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวดูว่าอยากทานขนมปังสาขยาเป็นของว่างก่อนนอนแล,แล,ะละ้วก็ต้องมาที่นี่ครับ SJ นมสดครับที่นี่ มีทั้งขนมปัง,งสังขยาขนมปังปิ้งนมสดนมเย็นและอาหารอือ่นๆด้วยคอยบริการนะครับเรียกได้ว่าทั้งอร่อยราคาไม่แพงแล้วก็ตั้งอยู่ในทำเลดีมากนะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าร้านเอสเจนมสดเขามีเคล็ดลับในการขายยังไงบ้างครับเอ่อคือเรื่องแรเนี่ยเราเป็นร้านอาหารมากอ่อนตอนนี้ทำเลมันไม่ไดีเจอคู่แข่ง มาหลายเจ้าแล้วเราสู้ไม่ได้ก็เลยถอนตัวออกพอถอนตัวออกปุ๊บปฏิบิณญาต์ก็ขายรถบังสังขยาอยู่กรณีองบังสังขยาเขาเนี่ยเขาได้รับเพื่อพิพิธดามาสอนถูกพวกนอตจังแล้วเขาก็มามาเริ่มหาทำไรทั้งหมดยี่สิบเก้าเจือครับอย่าทกรณีเขาเรียกเราไปอีเวนต์ออกงานเกตแต่แรเราพอดีเราก็จะมีการเพิ่มเครื่องเพิ่มอะไรลงไปแล้วก็เราเริ่มจับด้วยเราเนี่ยรถช่างเราเนี่ยรู้สึกิ่มทำขึ้นมาแล้วพัฒนาแล้วขับขี่แล้วติดใจแล้วก็เลยยึดยึดปากกันนี้ว่าพยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นมาตลอดให้มันพัฒนน์ขขึึ้้อะไรน นมบางติ S <S <ower> <ct i> ้ง <Youtube> ก like ็ม uh ีทานเนยช็อกโกแลตทาเนยนมข้นช so we ็อกโกแลตของเราเป็นนเที่ยวเองนมบางเย้งเราก็จะมีหน้าช็อกโกแลตนมแดงนมเขียวครับช็อกโกแลตแล้วก็เครื่องดื่มของเราก็จะมีตัวชูลงก็คือนมสดเพราะนมสดของเราเนี่ยมาจากฟาร์มโพนมโดยตรงใหม่สดทุกวันเรามีสายมาส่งทุกวันคือการค้างเราเนี่ยเราซื่อสละลูกค้ามีอะไรที่เราทำของอะไรที่มันเสียแล้วเราจะไม่แม่เามัขายนมปังเราจะมาจากโรงงานโดยตรงทุกวันสังระยาเราก็ทําวันต่อวันท่านแรกคงจะต้องมีใจรักด้านบริการครับ ความทิ้มในใจรัะบรด้านบริกาเนี่ยสำคัญมากนครับเต้องเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนด้วยแล้อย่างนั้นก็คือความจริงใจกับลูกคา้าของอะไรที่เราเราขายเนี่ยเราต้องพยายามมาของสดให้เขาอย่าเอาของที่เหลือคือถ้ากินครั้งเดียวเขารู้เขาก็จะไม่มา